มุม AOA คือสิ่งที่ทำให้เครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด max ตกเมื่อหลายปีก่อน ถ้าหากว่าใครอยากจะรู้นะคะว่ามุม AOA คืออะไรเนี่ย ลองพิสูจน์ได้ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือลองวิ่งดูค่ะ วิ่งด้วยความเร็วที่สูงมากนะคะ หรือว่าตอนที่เรานั่งอยู่ในรถนะคะ จะเป็นรถยนต์ รถเมล์ รถทัวร์ รถไฟ รถอะไรก็ได้นะคะ ให้เราลองยื่นมือของตัวเองเนี่ยออกไปนอกหน้าต่างดูค่ะ แล้วทำมือนะคะปะทะกับลมที่เข้ามาแบบเนี้ยด้วยมุมที่แตกต่างกันดู เจ้ามุมนี้ล่ะค่ะ ก็คือมุม AOA ของเครื่องบินนั่นเอง แล้วบนเครื่องบินนะคะ เขาก็จะใส่จุดที่เรียกว่า AOA sensor นะคะ หรือว่าวัดค่ามุม AOA เนี่ยไว้บริเวณจมูกของเครื่องบินนะคะ อย่างเจ้าเครื่อง Boeing ที่เกิดปัญหาเนี่ยเขาใส่ไว้ทั้งสองข้างเลย เรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่ AOA sensor ของเครื่องบินนะคะ ทางด้านซ้ายและด้านขวาเขาวัดค่าที่แตกต่างกัน ก็คือว่า ตอนนั้นจริงๆแล้วนะคะ เครื่องบินเนี่ยกำลังบินอยู่แบบปกติเลยค่ะ แต่ AOA ข้างหนึ่งเนี่ยเขาวัดค่าได้ว่าตอนนั้นเครื่องบินกำลังทำมุมที่ถึงค่าค่าหนึ่งที่ถ้าหากว่ามากเกินกว่านี้จะทำให้เครื่องบินเกิดการ stall หรือว่าเครื่องตกลงได้ แล้วเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด max นะคะ เขาก็ได้ใส่ระบบอัตโนมัติที่เรียกว่า เอ็ม แคส เข้าไป เพื่อที่จะให้เครื่องบินนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทำมุมเกินค่าที่เขาตั้งไว้เนี่ย เกิดการกดหัวลงโดยอัตโนมัติ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ไม่ให้เกิดการ stall เกิดขึ้น แต่ตอนนั้นเครื่องบินนะคะ จริงๆแล้วเขาไม่ได้เชิดหน้าขึ้นแบบนี้ค่ะ เขายังบินอยู่เป็นปกติแบบนี้ พอ เอ็ม แคส ทำงานค่ะ เครื่องบินก็กดหัวลง หัวลง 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 หัวลงแบบนี้นะคะ ทำให้นักบินอะรับรู้ได้ว่าตอนนี้เครื่องบินเนี่ยหัวมันลงแบบนี้แล้วนะคะ ก็เลยทำการดึงนะคะ flight control เนี่ยขึ้นมานะคะ เพื่อให้เครื่องบินเนี่ยกลับสู่สภาวะปกติ จริงๆแล้วตอนนั้นเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด max นะคะ เขาได้วางระบบในการยกเลิกการกดหัวของเครื่องบินเนี่ยลงอัตโนมัติเอาไว้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นระบบใหม่นะคะ ถ้าหากว่าใครจำกันได้เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าระบบ เอ็ม แคส ใหม่ของเครื่องบินอ่ะมันเพิ่งจะปล่อยออกมา แล้วนักบินเนี่ยยังไม่คุ้นเคยกับระบบนี้นะคะ ทำให้นักบินก็ยังคงใช้มือนี่แหละค่ะดึง flight control อยู่นะคะ แต่ เครื่องอัตโนมัติที่เขาใส่ไว้เนี่ยมันมีแรงมากกว่านักบินค่ะ ต่อให้นักบินใส่แรงไปแค่ไหนอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะควบคุมหรือว่าเครื่องบินเนี่ยไม่ทำตามที่นักบินสั่ง